<laughs> สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พี่พลอยทานข้าวอีกแล้วนะ <laughs> วันนี้พี่พลอยทานข้าวมันไก่ อาหารจานเดียว ทานข้าวมันไก่เห็นไหมเห็นไหมน่าอร่อยนะ แล้วก็นี่มีผลไม้มีแก้วมังกรกับมะม่วง <laughs> อันนี้คือแค่นี้พอไม่เยอะไม่เยอะ เคี้ยวมะนาว ค่ะหาข้าวหาปลามาทานกับพี่พลอยนะคะง่ายๆเนาะอาหารพี่พลอยง่ายๆเนาะแต่พี่พลอยก็อยากจะลงคลิป <laughs> อาหารง่ายๆอย่างนี้ก็เพื่อนก็ดูเยอะนะเนี่ยเพื่อนก็ชอบกับพี่พลอยนะเนี่ย อ้าวอ่าอันนี้เยอะๆเลย ค่ะ ทานด้วยกันนะอ้าวเดี๋ยว เดี๋ยว เล่นไปนิดหนึ่ง ผลไม้ทานหน่อยเดียวพอ ไม่ทานเยอะ <laughs> ออกไปซื้อจะกินโอ้จะทานอะไรดีเนาะจะทานอะไรเนาะไปเห็นข้าวมันไก่ มันไก่เขาก็ มัน ใช่ทานทุกวันก็ไม่เอาเบื่อ ไปนานๆทีอะไรประมาณนี้มาทานกับพี่พลอยนะจ๊ะเพื่อนๆมามา อร่อยอร่อย <laughs> ข้าวมันไก่ก็อร่อยนะ ข้าวผัดกะเพราข้าวอะไรก็เบื่อข้าวผัดก็เบื่อละ ข้าวผัดกะเพราก็เบื่อละ ข้าวมันไก่ดีกว่า <laughs> ง่ายๆเนาะ เวลาทานข้าวพี่พลอยก็คือเวลานี้ไง <coughs> พี่พลอยไม่รู้จะทานอะไรวันๆนึกไม่ออก เมื่อวานออกไปเมื่อวานนี้ อะไรนะ เมื่อวานพี่พลอยทานอะไรเนาะ จำไม่ได้แล้ว <laughs> นี่ก็อร่อย แก้วมังกรกับมะม่วงแต่ก็ไม่เยอะนะพี่พลอยทานไม่เยอะหรอก ทานเยอะก็ไม่ไหว ของหวานพี่พลอยไม่ค่อยทานเท่าไหร่ พี่พลอยก็ควบคุมด้วยไง เพราะว่าถ้าปล่อยตามปากก็ไม่ได้หรอก พี่พลอยรู้ตัว อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าหมดนะเนี่ยเหลือทุกครั้ง ทานนิดนึง เหลือทุกวันอะทิ้งทุกวัน <coughs> ป้าเขาก็ไม่ทานกับพี่พลอย เพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องกลัวนะคะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิม ทานน้ำจิ้มเยอะไปแล้วเลยกลายเป็นจะเผ็ดไปหน่อย พี่พลอยยังไม่ทานเผ็ดเนาะ ไม่เป็นไรเผ็ดๆหน่อยก็ดี <laughs> ข้าวมันไก่นี่เป็นบางคนก็ชอบทานนะก็จะทานได้ตลอดเลยนะแต่พี่พลอยก็นานๆทีหนึ่งข้าวหมูแดงอะไรประมาณเนี้ย ข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงพี่พลอยก็นานๆจะทานครั้ง ข้าวหมูแดงหมูกรอบเนี่ยเป็นอะไรที่พี่พลอยชอบนะแต่มันจะหา ทานที่อร่อยยากมาก พี่พลอยเคยถูกใจอยู่ครั้งหนึ่งอะที่ตอนที่พี่พลอยทำงานอยู่ ที่นั่นน่ะอร่อยที่ประตูน้ำสมัยก่อนน่ะ พี่พลอยทำงานที่ประตูน้ำสมัยก่อนนะอร่อย ทานมะม่วงไปด้วย ไอ ไป แต่ก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ก็อมเปรี้ยวอมหวานก็อร่อย ทานไปพร้อมกันนะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคลิปนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบายจ้า <laughs>